เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox ขาตั้งเล็ก Ulanzi TT สามสิบ หน้าตาเป็นแบบนี้ กางได้ประมาณนี้ ดึง ดึง นี่กางได้กว้างขนาดนี้ฮะ ระบบการกางเท่ดีเหมือนกันนะ การล็อกอะไรอย่างเงี้ย สูงแค่ไหน สูงประมาณนี้ หัวทำอะไรได้บ้าง หมุน หัวบอล เป็น Arca Swiss แต่ plate นี่เป็น plate Ulanzi Uga มี quick release ไหม ไม่มี อันนี้ plate for cam เอฟ สามสิบแปด ก็ใส่ได้ เพราะมันเป็น Arca Swiss แข็งแรงนะ ดูแข็งแรงเลย ไม่ได้มีความสามารถของ Quick Release ใดๆ แต่ว่าแค่เป็น plate Uga ที่ใช้ Arca Swiss หนีบเข้าไปเท่านั้น มีช่องขันสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ขัน Magic Arm ได้ หัวไม่พอใจขันออกได้ เป็นสกรูสามส่วนแปดนิ้ว วัสดุดีดูแข็งแรง ไม่กองแกง ในนี้มีประแจหกเหลี่ยม สบายขึ้นบ่าเล็กๆ